สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ พักชมทันข่าว สิบสองนาฬิกาทางททบห้าสักครู่หนึ่งค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศนะคะของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วที่วันนี้ค่ะได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะคะกับคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยรายงานจากในพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ที่บ้านหนองจานก็ยังคงมีประชาชนคนไทยครับที่เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านหนองจานแห่งนี้ก็มีการซักซ้อมการอพยพประชาชนครับโดยมีผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมการซักซ้อมการปฏิบัติในครั้งนี้ครับ ในวันนี้ครับหลังจากที่จังหวัดสระแก้วได้ประกาศว่าจะมีการซักซ้อมการอพยพประชาชนที่อยู่อำเภอตามแนวชายแดนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยนะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจดูพบว่ามีการซักซ้อมจริงแต่เป็นการซักซ้อมเฉพาะผู้นำชุมชนโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชลบ ซึ่งการซักซ้อมในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้นำชุมชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทราบถึงขั้นตอนในการปฏิบัติและวิธีการรวมถึงจะทำให้สามารถคำนวณระยะทางและเวลาจากจุดของหมู่บ้านตนเองไปยังพื้นที่ศูนย์พักพิงอพยพชั่วคราวซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยได้ โดยข้อมูลจากผู้นำชุมชนพบว่าส่วนใหญ่แล้วแต่ละหมู่บ้านจะมีประชากรอยู่ประมาณหลักร้อยคนก็คือตั้งแต่ประมาณสองร้อยคนไปจนถึงสี่ร้อยคนซึ่งก็มั่นใจว่าถ้าหากจะต้องมีการอพยพประชาชนจริงๆก็จะสามารถทำได้ตามขั้นตอนที่ได้มีการวางแผนกันไว้ขณะที่บรรยากาศโดยรวมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จุดตรวจตรงถนนสีเพนตรงบ้านหนองจานแห่งนี้ครับยังคงมีประชาชนคนไทยที่เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการวางกำลังของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ยังคงวางกำลังตามจุดตรวจต่างๆเหมือนเช่นที่ผ่านมาครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับช่วงนี้ฉันกลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐพงศ์ค่ะและได้เกิดเหตุนะคะมือปืนกราดยิงผู้คนค่ะที่มาเฉลิมฉลองงานวันคืนสู่เหย้าในมลรัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหกคนค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุมือปืนกราดยิงผู้คนที่มาเฉลิมฉลองวันคืนสู่เหย้าที่เมืองเล็กๆในรัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาของสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิตหกคนและบาดเจ็บหลายคนโดยเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นบนถนนสายหลักระหว่างการรวมตัวกันหลังการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลคืนสู่เหย้าของโรงเรียนมัธยมลีแลนด์ซึ่งเป็นประเพณีประจำปีมีผู้เสียชีวิตสี่คนและบาดเจ็บอีกสิบสองคนขณะที่ยังไม่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยด้านตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุการณ์และยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆได้ในขณะนี้รวมถึงจำนวนกระสุนที่ยิงและชนิดของอาวุธที่ใช้ และในคืนวันเดียวกันยังมีรายงานเหตุการณ์กราดยิงเกิดขึ้นอีกแห่งที่เมืองไฮเดนเบิร์ก โดยเกิดเหตุในช่วงสุดสัปดาห์วันคืนสู่เหย้าประจำเมืองเช่นกัน มีผู้เสียชีวิตสองคนแต่ยังไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เมืองไฮเดนเบิร์กเกี่ยวกับที่เมืองลีแลนด์ที่มีความเกี่ยวข้องกัน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมาติดตามชมทันข่าวได้อีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ